โอ้ยแดดหลายดิ
มันคือแดดเถอะ นี่คือบาร์แมปเหรอ
โอ้ยแดดนะนี่ สบายดีพี่น้องปองปายเนาะแล้วก็ FC เบิดสุขุสุคน
ต่างจ้องเงียงๆนั่นนี่แม่นเลยว่าเลย
เนี่ย
<laughs> สวัสดีพี่น้อง
จะไปยับไปในที่มันแดดเด้อ
<laughs> สวัสดีพี่น้องกราบทักทายสวัสดีเนาะอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องมื้อนี้ก็คือ ออกมาหากวนมันพี่น้องมื้อนี้หันกวนมันเนาะ
แดดขอบหน่อยนึง
แล้วก็แป้งคอกได้นึงเนาะยังบ่ได้ ยังคิดอุกอยู่พี่น้องน้ำขอกไก่เนาะขอกไก่ก็คือเฮา
มันบ่มีของดัน
มันบ่มีของ แอบมันนะแอบกันล่มมันนะเพราะว่าล่มแห้งเลยพี่น้อง เฮาคิดอุกนำว่าเฮาเอาไก่มาแล้วนะมันบ่มีแนวกั้นนะ ไก่เฮามันสิตายนะ
ยับ แดดเอ้ย
อุกตัวนี้พี่น้อง เพราะว่า ขนาดคนเฮานี่พี่น้องแต่ละมื้อนี่ นอนน่ะก็ยังแบบ
ฟังเสียงลมพี่น้องว้าวว้า
นอน นี่ก็ยังนอนนบห้ำตัวเองพี่น้องเพราะมันหนาวเนาะ เอามือนบห้ำตัวเองนอนนะพี่น้องเพราะมันหนาวเนาะแต่ไก่เนาะพี่น้องมันล่มนี่จะเบิ่งเสียงล่มพี่น้อง
ลมพักเลย มันก็บ่มีมือเนาะไก่มันสิลุกแนวใด
มันเอาปีกแล้วเห็นนบขาตัวเอง ฟังเสียงล่มพี่น้อง ก็อู้ยังอกอยู่พี่น้อง
พี่น้อง
เราต้องสิได้
พี่น้องยับไปแหน่น้อยหนึ่งพี่น้อง
หาเงินมา หาในแอบอีกเนี่ยต้องหาพาย่างพายังแอบนำแหละพี่น้องบ่ไหวดอกเนาะ
คนนี้หน้าแดด เอี้ย ตายเสือบ่ได้ตบจักว่าเป็นที่เสือเฮ็ดเวียก
เสือเฮ็ดเวียก
เสือมีเสือตัวเดียว
เสือนี่มือได้มือนั้นเนาะพี่น้องเนาะเสือเฮ็ดเวียกพี่น้องก็ใส่นั่นนี่แหละทุกคลิป <laughs> เพราะว่าเสือเฮ็ดเวียกเฮา นุ่งตัวเดียวเนาะประมาณ 3-4 มื้อซักเทื่อนึงก็
เพราะว่าเราบ่มีชุดเปลี่ยนเนาะ
ได้เนาะ เพราะว่ายามหนาวนี่เฮาก็
เนี่ย
แต่นั่นนี่แหละ เฮาก็บ่มีชุดบ่มีเงินซื้อ เสื้อแน่ก็ใส่ตัวเก่า
เอาว่าเพิ่นสิซื้อให้
เสื้อตัวนี้ก็ส่งตัวนี้ก็เดือนป้าย เสื้อตัวนี้นี่บ้ากลัวแล้วเดือน
เดินป้าย จนขาด
เสื้อเฮ็ดเวียกก็คือเสื้อเฮ็ดเวียกพี่น้องบ่ทันโดนตบเทื่อนึงเนาะ มื้อนี้ก็คือพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมา เฮ็ดคลิป โทรหาเสี่ยวโทรหาอากอยเนาะเพราะว่า
ถึงมีได้คนคอมเมนต์
ถามอยากถามข่าวเนาะเพิ่นติดโควิด ที่แท้จริงเฮาก็คุยกันอยู่พี่น้องมื้อวานนี่ก็มื้อซืนเนาะมื้อซืนเพิ่นก็ คำแสงก็โทรไปหาอยู่เนาะโทรไปถามข่าวนั่นแหละ แต่ก็ FC บ่ฮู้บ่เห็นนำเนาะ FC ก็คอมเมนต์มาหลายว่า โทรถามข่าวอากอยแน่ว่าเป็นจังไดได้ยินข่าวว่าติดโควิดเนาะก็ติดโควิดนั่นแหละเฮาถามเพิ่นเนาะก็โทรไปให้กำลังใจเพิ่นเนาะ โทรไปหวังมื้อซืนพี่น้องคุยกันอยู่พี่น้องแต่คือเว้าแหละ FC บ่เห็นนำเนาะแต่มื้อนี้สิมาโทรให้พ่อแม่พี่น้องฮู้เห็นนำเนาะว่าเป็นจังไดอาการเพิ่นเป็นจังไดเนาะ เพิ่นติดอยู่หันเป็นอาการแนวใด อาการก่อนเพิ่นสิติดมันสิเป็นแนวใดพี่น้อง แล้วก็อยู่ศูนย์เพิ่นกักตัวหั่นสบายดีอยู่บ่เนาะกักตัวหั่น กินอยู่แนวใดหั้นนะ แบบชีวิตเพิ่นเดี๋ยวนี้นะตอนติดนี่มันสิเป็นใดพี่น้องเฮาก็สิโทรให้เบิ่งนำกันเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิรับหรือบ่แล้วก็ มันสิติดหรือบ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นปิด
อ่อน
อ้อนไป6นาทีพี่น้อง แล้วก็บ่ได้มีนัดกันใดๆพี่น้องเฮาสิโทรแบบ บ่บอกเพิ่นน่ะนะโทรแบบปกติเนาะแบบเฮาโทรลิ้นโทรหัวนำกันนั่นแหละ เดี๋ยวเพิ่นสิยอดแม่ยังมาเนาะพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ อะไร เออ
เอาเห็นแต่ก่อนค่ะ
จะได้เสีย <laughs> หนวดเข้า <laughs> หนวดเข้าเนาะ
ติดโควิด
เออกูหูเลยแล้ว
ติดโควิดกูอยู่ศูนย์
สบายดีสบายดี โอ้
ค่ะหัว
มีแต่คนงามๆคนหล่อๆเนาะอยู่หันเนาะเสีย
ว้าแม่ จ่อเลยแต่
อ่ะคือ
เอ็นเคของวายดีเอล เออหัวหน้า เอล
โอ้
เอ็นตรงเอฟซี ได้เจ้าบ่เอฟซีตัวยงเพิ่ง ตัวจ้างอันนี้ มอนะครับ
<laughs> บ่ฮู้ ยังดังบ่พอยังดังบ่พอ เป็นจะได้เสี่ยว บ่เสี่ยว
มึงอยู่ใช่
อยู่หน้ากูเอามากนมันนี่แหละ
มึงเฮ็ดหยังนี่
กูนั่งลิ้น บ่
กูได้ทำบ่ได้ติด
มันสำบายเกินพวกมึงเนาะ
มันบ่ได้ติดโควิดเขามาซื่อ
เออมึงอยากไปเลาะหาผู้แสกผู้สาวแล้วเนาะมึงอะเนาะ แม่นบ่ อ้าวบ่ขี้ใหม่นะบ่ต่อ
เป็นไงบ่มี
ๆเนาะเฮ็ดได้เนาะ จน
บ่เสียเดี๋ยวนี้เป็น เดี๋ยวนี้เป็นอิหยังเดี๋ยวนี้หั่น มึงหั่นนะอาการเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ อาการมึงเป็นอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ
มันสิติดอีหยังมันอยู่ซื่อ
อ้าว และจักมื้อมึงสิได้ออกเมื่อเฮือนมึงนี่มึงสิได้ออกจากนี่
14 วันแหละกูก็ออกไป
เออมึงนับแล้วบ่จักมื้อเลยจักวันเลย
กูมา7 วันแล้วยังอีก7 วัน
เออ <laughs> คือสินั่งนับแต่วันเนาะ
โอ้โห กูยังออกไปเนี่ย
ถ้าออกไปใช้ผู้แจกผู้สาวแล้วบ่หลาย
โอ้ครับมาอยู่แถวนี้
คัก
รอหาผู้ชายเดียว
อืม
ม่วน เดิน
วันที่ว่าอยากออก
มันไม่มาติด
ไอ้เพิ่งวันก็ว่าอยากออก
โอ้ย ไปงานอีกแหละน้องกูมีอ่ะเนี่ย
งาอยู่ไสอายกับน้อง
ไอ้กับน้องยังส่งเต็งกันอยู่
<laughs> ไปเต้นกัน
คือ
โอ้ย
ตอนใดเดี๋ยวนี้บ่มีดอก
สิเว้าจังซั่นติฮักก็สิให้ติดต่อผู้ว่าให้นี่
ว่า
ผู้มึงนึงนี่นะไอ้เพิ่ง
น้องเต็งกันตลอดไม่ได้เลยค่ะเพราะไม่ได้ลูกมาจากตรง
กำลังเดือนหนึ่งว่าซั่น
ว่าทำแดงก็อะไรจะปล่อยใน
โอ้โห
<laughs> โอ้ล่มไปเลยเว้ยเชีย
ปล่อยในเด้เกี่ยวกับขนาด
เลยใส่สิมี
มึงอ่ะเด้ซะมึงคือปอย
ซ้อนแล้วเที่ยวซ้อนว่าจะปล่อยในเด้อ
บ่ เออ
เออ มึงก็สิ เนาะเด็ดขาดแล้วเรื่องนี้กูเข้าใจมึงอันตลอดมึงฮะ
เออกูนี่มันตลอดอยู่แล้วแต่ไม่ได้กับใคร
เออแต่
โอ้ย หาบ่หาบา
อื ม
เมื่อนั้นนายหาผู้สาวให้อยู่
ค่ะ ผักม่วนอยู่เนี่ยมาแม่มาอยู่
นะ
<laughs> ฮีแมน
ก็ให้ติดก่อนติจังสิไปนี่
กินข้าวก็กินข้าวฟรี
บ่
มาโลด
คอฟฟี่อีก
เออ มึง
เออ โอ้ดาวด่ากันกลางคืนมา
ดึง
ม่วนมันไหม
โอ้ยอยู่บ่อยู่
มึงอันติดมึงอันติดทั้งสองอย่างมึงไปอยู่หัน
ติดโควิดแล้วก็ติดหอบ่
ติดที่น้ำติดที่น้ำ
แต่กูเป็นคนดีได้ ดียังเจ้า
เออ
ดีแต่หูรู้แต่ฮี
<laughs> เออ
วางเฮิร์นกู บางทีก็เจ้าดียังดีโฮมดีแต่โฮม
ดมฮี
เอาเดียว
<laughs> ดีโฮมก็ดมฮีแต่นั่นแหละ
ตามที่ลายเลยลายดีขนาด
เออ
เจ้าดียังเจ้า ดีแต่หู
<laughs>
โอ้ บ่ ม่วนน่าจะไว้มาไหม
เออมึงเศร้ามึงอันนั้นก่อนสิขึ้นไปรินน้ำ
ห่างเนี่ยเป็นรักเลย
ม่วนเนาะเสีย
ม่วนเด้ออยู่แถวมาโลก
ใส่อันหม้อหน่อยๆทั้งล่างมือก็ติดคือกันบ่ฮะ
ว่า FC พวกนี้มาเผาตั้งแต่4 โมงโมงเช้า
เออมันก็บ่ย่านโควิดนะมึงเนาะ
กูตื่น11 โมง เราติดบ่ ติดยัง
ติด
ติดคนแม่ออกบ่ได้ ม่วนแบบนี้ได้เขาอยู่มัน
เบิ่งกูเบิ่งแบบใดเขาอยู่เขาบอนผักบอนเศร้า
อยู่แบบนี้แหละ
เน็ตมึงแล้วเน็ตกูอ่ะ
เน็ตกู
แบบโรงงานอันนั้นเลยเนาะโรงงานนิดขาเลย
คือแบบมาตั้งแคมป์แบบว่าเปิดออกมาแล้วมีหมอกนะ เปิดออกมามีแต่คน
แล้ว
เออหลายตันถ่ายอยู่ เออมึงก็นอนเต้นนั่นนี่แหละ
กูก็นอนเต้น
เรียกว่าเนาะ
มึงคือบ่มึง
อีจัก เออ อันนี้
เออติดต่อให้เฮาแน่เฮ้ย
นี่บอกกูนอน
เออ
เห็นบอก
มึงคือบ่ มึงคือบ่สั่งเสื้อใหญ่ๆเป็นเป้อันนั้นว่างนอนนะเสือ
โซฟาเนาะ
ไปหาเขาก่อน
เสื้อสปริง
เออ ได้เต้นกูก็อยู่
ใส่บอลมึงใส่บอลมึงกูอยากเบิ่ง
คือ
เดี๋ยวพี่ยอดเด้อ
อ๋อนี่
พี่ยอด
เอาผู้สาวมา ปักเลย
เอ้า มันเสือซ่อนผู้ใดพวกนี้ต้องหัวหันหอยเทิงหัน
ของบักลู่บ่นี่ เจ็บก่อนเจ็บก่อน
เสี่ยวเสื้อซ่อนไผหอยอยู่ข้างๆฮะ
เสือสอนเขา กูหลักมาดม
<laughs> ชั่วเลยมึง
บ่แม่นเขาลืมไว้บ่
อ้าวกูหลักมาดมแล้วเนาะมันก็หายเนาะ
บ่แม่น บ่แม่นว่าโดอันนั้นบ่แม่นว่าแก่เมื่อคืนนี่บ่หวีไปเลยมันขางนะ
โอ้ยกูมันดีหลายอย่าง
ดีแล้ว
ม่วนอยู่เนี่ย
คือว่าเอาไอ้ซีดไปนำสลายเข้ามา
คำตีมันบ่ได้ตี
เออได้
มันตีครับ
เอากะ ไปให้รถติดตี
เออมันก็ติดมันก็เข้าไปติดนี่นะมันว่าฮีไล่อยู่หันมึงว่าฮีไล่
ลายฮะ
มึงได้งานจะคนแล้วมึงเข้าไปว่าลายลาย
โอ้ไผอยู่ในนี้ก็หยาบไผเปิดกดไผเห็น
<laughs> ลายซื่อๆลายซื่อๆแล้วบ่มานบ่อยากไปแล้วคันมันมานเออ
ไปมา มาโลมาดู
เสียวกูเฮ็ดอันนี้นี่ กูเฮ็ดคอกไก่เชียว
มึงเห็นตามไก่
เออ มึงเบิ่งอยู่บ่ มึงเบิ่งกูอันนั้นคลิปกูอยู่บ่ เออได้ จะมันจะไปเด็ดไร
ถ้าไก่มันจะโตแล้ว
กูสั่งมา40โตเมื่อเงินหอด4-50นี่
ไก่ยังไก่ไข่ครับ
เออ
บาโต
นี่เลย
มีฟาร์มไก่ก็ค่ะ คนเจฟาร์มไก่
เออสบายสบายหมู่ครูมาเยี่ยมมาลินน้ำมานา กินทั้งไข่กินทั้งไก่
มันจะได้งบ
หมด4 ล้านป้าย
กลัว
ถ้ารวมๆหมดก็ประมาณ5-6 ล้านพุ่นแหละแต่ว่าเฉพาะไก่ก็
เจ็ดเขาเจ็ดผุนแหละ
4 ล้านเฉพาะไก่
สีด้านป้ายไกล
แต่สำหรับ
ไข่นี่กันมันจะได้อยู่
จากแล้วมันก็
ลองก่อน
มันบ่แม่นว่าสิเห็นผลในภายในนี่ปีหนึ่งหรือว่า4-5 เดือนนะมันต้องเบิ่งกันด้นๆแน่นะ
เออ
มันเหมือน
มึงเฮ็ดไว้อยู่ใช่
อยู่หน้ากูนี่ได้บอลนี่อยู่เด้ แต่กูมาปุกนี่ก็เบิดตัวนี้ก็เบิดเป็นล้านแล้วนะตั้งแต่เฮ็ดน้ำอันนี้ประมาณ6
นั่นกลัว
ล้านนะรวมๆหมดอะ
หน้าบ้านดอนบกมึงอะบ่
บ่นะอยู่นี่อยู่เมืองข้ามนี่
หน้าโต พวกจะพากันผู้สาวมานอนเที่ยงหั่นเด้
อยู่หน้า
งานวงกูบ่ได้เข้าไป เฮ็ดอยู่นี่ละมึง
อยู่แล้วก็มี ได้เท่าไรเดือน
นี่เลย300 300ป้าย โอ้สบายเนาะเสี่ยวกินกินนอนกินนอนตื่น10
เอาเงินเนาะ
11 12 โมงเนาะ แน่นอน
นอนหาตื่น10 โมง
โก สบายเกิน
เข้ามากระทำอยู่เพื่อนนะค่ะกลัวน่ากลัว
<laughs> เยื่อนค่ะกลัวก็แน่เอาแล้วโมน
อันนี้หันเจอหลายคน
อืม เป็นอะไรมึงสบายดีอยู่ติ
มันสบายดีมันบ่ได้เป็นดิซัง
เออ ทอแต่บ่แม่นคือบ้านคือกันเองเนาะ บ่สบายปานใด
เออมัน
<laughs>
ติดโควิดมันก็ธรรมดานะมันธรรมดามันเป็นไอเป็นดี
กลัวกลัวดีแหละอยู่นี่มันมีเน็ตใส่อยู่อันมึงมันบ่มีเน็ตเด้ มันดี
คือกันโต
อ้าว
ย่างหานี่ก็ได้
กากอะไรเนาะสวรรค์เนาะสวรรณเขตนี่กากอะไร
บ้านมึงก็คือกันแต่ละ
บ้าบ้านกูจะเบิ่งนี่เน็ตชั่วหยังหูเปิดโหลดเปิดโหลดเปิดเลยได้
บ้านนอกมันบ่มีคนใส่ลาย
<laughs> เออนะมึงผู้บ้านผู้ในเมืองอะอินเทอร์เน็ตก็สิอัพอิหยังสิโทรอิหยังก็บ่เป็น
ในเมืองเลยมันแออัด
เออ
คำซีได้สามารถอยู่ใช้คำซี
เนาะ
บ่ได้เอามันเข้ามาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เดือนหนึ่งกูเลยกูสิไปหามึง
เออ นี่เดือน10
คือบ่มาเดือนนี้วันที่27วันเกิดน้องน้ำแหนมตัว
ไปเข้าดาวอยู่ปากเต้บอกนะ
แล้วแต่หมู่คู่
วันเกิดน้ำแหนมบ่มาบ่ไอ้เพิง
มื้อได้เกิดน้ำแนม
วันที่27
กำลังโทรหาคำซี บักคำซีมาเลย อะโกยคือแมวโพ่งนี่
อย่าคือแมวโพกขึ้นน้ำมือน้ำเว้นจะเป็นคำซี
เออ
รอบ่ เอว รอบ่ กูจะได้เกิดผู้ชายไปงานดองต้นคำแช่งจะตัด
<laughs> กูยังได้เกินมานั่นแล้วกูก็ เออตัวบักซี่
เกือบยังเอ้ย
ตัวบักซี่อิดนะฮะ
เอา
คือพาไหวบ่
เกือบยัง
เออ
คือพาไหว
เกือบข้อสูงมึงใส่ไปดองตอนมึงยังหน่อยอันดิ
ตอนเป็นบ่าว
เออตอนมึงเป็นบ่าวฮะ
ผู้แค้นกู้ได้นั่นน่ะ
บ่
อ๋อ
กูไปสารวันมื้อนี้ฮะกูไปหาเลาะเบิ่งสิ
เออ
กูไปเลาะเบิ่งสิหาหานมื้อนี้ฮะไล่หานเตอบ่เห็นเกิบมันแบบมึงกูอยากได้เลย
มันรุ่นเก่ารุ่นเก่าตั้งแต่ 2015พุ่น
เนาะ เนาะเฮาต้องสั่งจากไสว่าสิได้วะ
มึงครับมึงดูมันอยู่ใช่ กูซีมึงอยู่ใช่ อยู่เฮือนน่ะแลกเฮือนน่ะไผ ติดนะไม่ติดนะมาตาแถว
<laughs>
กูอยากตายเลยติดตายเลยใช่ไหม
ติดแล้วตายเลยกูว่าอยู่ดอกเบิ่งสภาพมึงฮะเขายันติดแล้วตาย
ใช่แล้วน้ำตาลน่ะ เอ้ยมึงอยู่กับ อยู่กับ
ใส่เนาะใส่หนองมึงเบิ่งในเบิ่งหนองมึง
หลานกู
บ่
ใช่หนองมึงฮะ อยู่นำเพื่อนได้ปะ กูก็อยากเห็นหนองมึงอะไรสิ บ่อยู่บ่อยู่ เจอไปใส่หมด กูอยากป้ายเนาะ กูอยากป้ายหนองมึงแห้ง
<laughs>
<laughs> ชัวร์เลย
บายบายบายน้องไอซี่บ่หรือบายน้องสาว
ไปน้องสาวมันนั่นแหละกูยัง
บอกแล้วว่าบายน้องไอซี่
เปลี่ยนกันกำลังน้อยรถมา เออกูขอลองน้องของมึงก่อนไปคันมันบ่หักแล้วกูส่งคืน
ไอ้โคตรสวยไป เออตัว
น้องกูมันเด็ดเด้
โอ้ย ที่มาได้ยินอีกแล้วค่ะ
เอ้ยติบ่ได้ยิน
อันนี้ก็
อันไหน
หมู่อยากลองน้องมึงก่อน
มันเด็ดได้กูลองน้อง
กูคือเถ่าเลยนะ
มึงก่อน
คุณยุ่งมาอันนี้นะ
ติงค่ะ
ตีนกล้าคืนเบิดเลย
เบิ่งผมกูนี่ยาวแฮงลิ้นเฮ็ดบ่นี่
กูมันคักแล้ว
กูก็เริ่มรอได้กู
คำแสงมันจะบ้าเลี้ยงไก่อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
เนี่ยจะไม่เห็น
คำซีเลยอยู่เซโน
เบิ้งแรกอยู่บ่เออได้
บัก ซีม่านอยู่บ่ช่วงนี้สิ
บ่
จักเดือนละขาด บ่ถึงเดือนมั้ง
แปดหลายเดือนแหละ
เห็นม่านอยู่เลยลงคลิ
มันยังได้เฮ็ดอยู่นะ
ปว่าม่านอยู่เลย
คำซี
มาก็มาได้
มันไปเฮ็ดตลอดนะคำซี
ไม่ได้นะ
สาวนะเด้สะสาวที่มึงล่มเด้สะ
นั่นเอง
กด
ไป
สาวได้อีก
เอาอีไปงานดองนำกันนะเด้
โอ้
ครับ
โอ้ บริบาลดอก
สู้กับพี่
เคยไปสิ
มึงงาบเลยมันบอก
เคยไป ฮะ
บอก มึงงาบเลย
บ่ได้ ไปยังงาบไงงาบได้บ่
ระดับบักชีตูดเขาตูดเขาเลย
เออมันก็ต้องมีแบบเฮ็ดให้เขาเสียใจก่อนว่าติ
สเต็ปบักชีอันมือไปแล้วปากบ่ทันได้ไป <laughs> มึงกูนี่ใช่มัน
กูว่าซาวปักเซ่มันท้องแล้วมึงหายังบ่ไปหามัน
ไผเนี่ยบ่นี่
คนใด
เออ
ต้องถามว่าคนใด
เออ กูไปอยู่มื้อนั้นกูไปเนาะเฮาไปกินอันนั้นเนาะ
เห็นบ่เออไปกินเป็ดสาวนิด
อันสาว ยังในอันนะฮะ
สู้สองคนน่ะผู้ใดผู้หนึ่งแหละต้องถ่ายคลิปแท้ๆคนนั้นเลย
ในใจ
บ่ได้ถ่าย
อัน ในฮะในหานนี่ยังแหละ
บ่ได้ถ่าย
ในหานเพ้อหันในหานเพ้อหัน อันเพิ่นยางมาหยอกว่าอัน อันยังร่วมกันอยู่ว่ากับไอ้ซี่ไอ้อันนั้น
เออพุ่นนะฮะ
เออเพิ่นให้เขาวเปียกกันดิ
ฮะ
โอ้ อะไร เขาก็งามอยู่ได้ฮะ
โอ้มันสู้เข้ากันคัก
ครับซี มึงหันเฮ็ดเขาแล้วก็ไปรับผิดชอบแน่
โอ้เขาน่ะเห็ดกู
<laughs> อันว่าแนวนั้น
<laughs> คอ จนคอ
ว่าห้าม
จนคอซ้ำคอเขียวเบิดคอแดงคอดำเบิด
ยินดีเอานะ
ยังสิว่าหมูเฮ็ดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหมู
<laughs>
เฮ็ดจะได้ก็ให้เขาดูดคอ
เย็นนั่น
อืม
เออเย็นนั่น
หมูกระโดด
ก็ขี้ไข่ไปเบิดแล้ว
หมูกระโดดเชย <laughs> บอกมาแล้วคนลุก
เชยกูยังขึ้นเขาดูดได้จังไดวะ
เออ
อืม
โอ้เป็นบ้า
มัน
น้ำก็บ่ได้อาบ
แต่ก็ว่าเข้ามาอันลาวาโซกะแดดตี
เข้มๆไปแล้วไปแล้ว
ขี้เหือขี้หายเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
มันแบบคือสิเข้มหน่อยหนึงคือสิแบบนัวๆเข้ากันเลยนะ
สาวจกสาวจกกันกินกับเปียกสาวหายนั่นนะเด้
เออชาวโจกอะไรถามกูมื้อนั้นกูไปกินข้าวเปียกฮะ
ถามแนวใด
ฮะ เอากูว่าไอซีบ่ได้ติดต่อกับไอซีบอกบ่นะ
ถามมาได้
เศร้าแหละ บ่ตอบฮอดแชทว่าไปเลย บักซีบ่ตอบฮอดแชทหมู่
เขาบ่ถาม
งาบแล้วก็มิดหมู่ว่างาบมิดงาบหมู่แล้วก็มิด
อันนั้น
เงา
แต่เขาบ่ได้ถามหากูบอก
เขา
ตามและพวกเอื่อยอยู่ในข้างห้องแล้วว่าไปทางได้ทีมงานมือขอมือบาดให้บานมันมือเลย
บ่แม่นเอื้อยนั่น
บักเพิ่งเองไปไข่ไว้ได้
ไปถามกูบ่มีบ่
บักเพิงให้คักเลยไข่มาเบิด ทั่วอัน
ตัวนคร
ละ
ไข่ไว้เบิด
ปากเซ
ทั่วนครปากเซ่มีแต่ไข่
มันบ่ได้ง่ายเด้อไข่เอากู
อันนี้นี่อีสอง
หนาว นุ่งรถ
บอ นี่อีสอง
ไม่สั่ง
กูก็อยู่ไปนี่แหละ
บอ
เมซี่
เดี๋ยวมือเลยเพิ่ง
เจ็ด เห็นแล้วพามไก่เสีย
<laughs> พามไก่พาม
เข้าใจ
ของไผ
ไก่
แจง
ใจเขามึงบ่
เออ
โอ้เก็บฟาร์มไก่
จักมันสิเป็นจั่งใดเฉยลองมาเฮ็ดเบิ่งก่อน
เอาไก่เก็บไข่นี่บ่
เออ
ไปเก็บไข่
หัดเลยถือดี
มึงก็ใส่สับบ้านนอกก็ลีเนาะใส่ว่า
เออ
ไก่พันธุ์ไก่ไข่ก็ว่า
อืมจะบอกคนเอาเวล
เสียบโลด
พวกมึงสิบ่เว้าหยังบ่ได้บ่เว้านี่กูปิดเด้นี่
เจ้า มาแล้ว
เพิ่ง
เนี่ย
กูจะไปขวดมันได้ป่ะนี่
ตอนนี้ยังอ่านแชทผู้สาวอยู่
กลัวนะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเมียจะมาบุกเขา
<laughs> กูบ่ทันมีเมียเด้อฮะให้กูเนี่ย
กูก็อยากมีอยู่
สบายหมู่ครูมาเยี่ยมมานะขาเป็ดขาไก่ขาไอ้กินนี่ยังกะ ที่เลี้ยงไว้
โอ้เสียแซงไปแห่งซื้อเลย
<laughs>
เพิ่ง
เสียเชิงจนจะบ่มีเงินกินข้าวเลย
กูแล้วต่ำลง
ฮะ
ต่ำลงต่ำลงแล้วกู
ตำกันเลยไปกัน
<laughs> จะเบิ่งวิวแต่ละคนเด้ว่าวิวกูก็บ่ได้
วิวเข้าไปก่อนน้ำสาวพรเพิ่นเบิดแล้ว
จักกันไปใส่เบิดวิวเด้อนี่
กูได้เดือนละ3,000 บาทกู
กูก็ดีตัว
กูจู้พัน นี่จะหมดเลยแต่แม่นนะคุณได้ไปก็ได้มาสู่คุณชาวบ้านไป
ขอนะบักแซงนั่นกูบ่มีเงินขี่
เออกูนะว่า
โอ้ยเงินกี่
บ่มีเงินขี้
เติมให้มันแน่ตาอีต้นมันได้
เดือน3,000 บาท มันเดือนมันจู้เดือน
แลกไปจริต
จักตัวบ่จักว่า3,000 บาทหันจักก็ว่าส่วนมันหันเอาไปบ่อนใหม่บ่จัก
ตัวเต็มจำนวนน่ะต่าง
เงินร้อยเดือนละร้อยเดือนละร้อยได้สามเป็นเงินตีเป็นเงินบาทก็3,000ละ3,000 บาท
เอา
แต่บุจุพอเดือนครับ
วิวคือว่าไปไกลกว่าข่อยอีก
โอ้ย
วิวมันเขต เดือนตัวนี้นี่วิวมันดีแต่ได้บักซีไปกูอีก
นะคือเก่า
วิวมึง
เก่า
3-4 พัน 3-4 พันของมึงกันไปกู
ไปไกลดอกเจ้าคุยส่งเบอร์ไปลงไปเนี่ยต้องคุยส่งไปวันนี้เออมาคุยเดือน3,000เด้อ
โอ้10,000ก็เบ้าอีก
สาธุแล้วเติมกูได้เลย
สาธุ
เออสิเติม
ไป
ให้จัก10,000
สูง
9493เด้อ
จักก็ว่า
กูนั่นกูเหลือ10,000สุดท้ายนี่นั่นนะกูอุปังแหง
กูสิเติมให้อยู่10,000 10,000
เออ10,000ก็เอา
เออสาธุและคอและ30,000เออ
กูก็สิโอนให้ดอก
เออบักเพิ่งก็โอนน้ำมันแน่10,000เออ
ทุกแพงเลยแหละกูบังเนี่ย
ห่างบ่ได้ถูก
<laughs> โอเคโอเค
คำละ
เอื้อยกูเอิ้นแล้วเนี่ยสิไปโกนมัน
เออ
เออ จะได้กระสูได้เสียวเอ้ย
เออเออเออ
เออ
วันที่ 27มาได้เด้อ
สู้ เดือนหน้า
กูสิไปหาเก็บแม่ก่อน
เดือนหน้าเจอกันอยู่ปากซี่
เดือนหน้าคือว่ามาเดือนนี้วันเกิดน้อมแนมบ่มีไผมาบ่
เออโอเค
ไปเข้าดาวอยู่ปากเซ่บ่
เออ
เออเออบายบายเจอ
ไม่ว่าให้ว่าท่านสอน
นี่พี่น้อง <laughs> คุยกันจะมาจักนาทีชาวบ้าน30 นาทีครึ่งชั่วโมงพี่น้องมาเถอะ
เกือบ
ก็จบลงเลยดีเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีอะไรมื้อนี้ก็มา โทรลินหรือว่าโทรถามข่าวถามข่าว
บ่เห็นหูฮ่า
ให้หมู่ครูเนาะ
เออ แนวใด
ถามข่าวถามข่าวหมู่ครูเนาะก็คือคำซีก็
อืม ก็เลย
ขอบัตรเนาะ ขอเงินอินเทอร์เน็ตเนาะก็สิเติมให้ดอกอ่ะ
ถาม ถามข่าวๆกันนอกทางอีกได้ฮะ ทางพวกเพิ่นถนัดไปเด้มาบ่ไปนั่น
กำลัง กระทำกันอยู่นี่
เออ
เติมเงินในคำซีก่อน เอาเลยพี่น้องก็บ่มีหยังไงเนาะมื้อนี้ก็นี่แหละเฮาก็สิได้อำลาพาจากเนาะไปกวนมันเนาะเพราะปานนี้เอื้อยจมหาแล้วมื้อนี้
ไป
<laughs> จะโมงละ3โมงนะ4 5
พอดีไปหอดแล้วก็เมื่อ จะได้ก็ฝากกด
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ
ไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยกดติดตามนำเด้อผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่นำเด้อ พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย